ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาเจอกับแม่ Ning อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หายไปนานมากๆเลยใช่ไหมทุกคน ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ช่วงนี้โควิดด้วยเนาะ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเลยเลยวันนี้นะคะ วันนี้เลย วัน วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีมากๆเลยทุกคนค่ะ พอดีมีเพื่อนแม็กซิมด้วยกันนะคะ เขาเปิดร้านเสื้อผ้านะคะ แถวๆวัชรพลนะทุกคนวันนี้นะคะ แม่ Ning ก็เลยได้โอกาสนะคะ แต่งตัวนะคะ ว่าจะออกไปหาเพื่อนสักหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะไปร่วมยินดี เอาล่ะวันนี้นะคะ ก็จะไปแบบหัวฟูๆแบบเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะ ก่อนออกไปเนี่ยก็อยากมาแต่งผมให้ดูดูดูให้ดูดีนะคะ ดูสวยงามนะคะ เอาล่ะมาวันนี้นะคะ Ning ก็ได้นี่เลยทุกคน เครื่องทำผมมาใหม่นะคะ เครื่องทำผมลอนมาใหม่นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะน้องเขาชื่อยูเมดนะคะทุกคนเอ่อซึ่ง Ning ซื้อมาจาก Lazada นะคะทุกคนทำผมลอนเห็นเขาโฆษณาเนาะในเฟซนะคะ มันเหมือนจะง่ายมากๆเลยนะคะ แค่จับใส่แบบนี้นะคะ มันก็จะทำจัดการของเขาเองนั่นเองนะ ดูแล้วเนี่ยดูเขาโฆษณาในแบบใน Facebook เนาะเหมือนง่ายมากๆเลย คือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำผมลอนผมจะไม่เสียนั่นเองนะทุกคน Ning ก็เลยเลือกตัวนี้มาเนาะจับอย่างนี้มาใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะแบบเข้าไปของมันเองอย่างเงี้ยทุกคน นี่ก็ค้างไว้มันก็จะดังติ๊ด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 นะคะทุกคน มันก็รอจังหวะนะคะว่าเออถ้ามันหยุดติ๊กติ๊กแล้วเนี่ยก็สามารถเอาออกได้เลยนะ โอเค ก็ ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน <laughs> ข้อเสียของมันนะคะทุกคนก็คือทำได้ทีละน้อยๆนะ มันไม่สามารถทำได้เยอะกว่านี้นะ มา ข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เอาละข้างนี้กันนะคะ เต้วเต้วเสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็จะได้ผมประมาณนี้นะคะ ก็ทำครั้งแรกด้วยนะทุกคนก็รู้สึกได้เลยนะว่าเออมันทำง่ายมากๆเลยนะ แรกๆก็อาจจะดูงงๆไปนิดนึงนะคะ พอทำไปสักพักหนึ่งก็แบบเฮ้ยมันเป็นเร็วมากๆเลยทุกคน ตัวนี้นะคะ Ning ซื้อมาจาก Lazada นะคะ ราคาเนี่ยห้าร้อยกว่าบาททุกคนค่ะ ใครที่กำลังมองหาอยากทำผมลอนนะคะเนี่ย Ning คิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะมากๆเลยนั่นเองนะ เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาลูคัสนะคะออกไปเที่ยวนะคะ ตั้งแต่คลอดมาเนี่ยพาน้องไปเจอเพื่อนนี่ประมาณสองครั้งได้นะคะ เพราะว่า Ning คลอดช่วงโควิดพอดีนะทุกคนก็ไม่ได้ออกไปเจอใครเลยนะคะ เหมาะเจาะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้โควิดเนี่ยก็เริ่มระบาดน้อยลงนะคะ Ning ก็เลยอยากพาน้องเนี่ยออกไปเจอผู้คนบ้างนั่นเอง เอาละค่ะทุกคนมาถึงร้านแล้วนะคะทุกคนก็นี่เลย เป็นร้านที่แบบว่า เสื้อผ้าดูสวยดูแบบดูดีมากๆเลยทุกคนเลือกมาแล้ว สองสาม ตัวแบบนี้ยังไม่พอต้องเอาอีกนะคะเอาล่ะทุกคนนี่เจ้าของร้านนะอ่ะ ถามหน่อยว่าร้านอยู่ที่ไหนมีเสื้อผ้าแบบไหนบ้างนะคะแล้วมาแล้วจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์
ทำไมเพื่อนเราถึงดูแบบว่าเป็นจริงเป็นจังมากเลย <laughs> ก็ร้านอยู่หลังตลาดถนอมมิตรนะคะ จะอยู่หน้าปากซอยวัชรพล ใครที่แบบว่าอยู่แถวๆรามอินทราหรือว่าอยู่ช่วงสายไหมอะไรอย่างเงี้ยจะรู้จักว่าเพราะว่าตลาดนี้จะเป็นตลาดที่ใหญ่ในในย่านเนี้ยค่ะ
อืม
ร้านจะตั้งอยู่ด้านหลังของตลาดตรงลานจอดรถเลย เข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นตึกสีฟ้าๆจะมีอยู่ตึกเดียวที่สีฟ้า
อืม
<laughs> ก็อยู่ที่ร้านตรงนี้เลยค่ะ
สวยมาก
ใช
อืม่ แล้วมีออนไลน์ไหมคะหรือ
ออนไลน์มีค่ะ ออนไลน์คือหลักๆเลยอ่ะเราเริ่มมาจากการขายออนไลน์ก่อนก็คือขายใน Instagram ชื่อ Instagram อ่า
อืม
Luxury Closet Shop นะคะ Luxury underscore closet shop
อือฮึ
ก็คืออันดับแรกเลยคือเราขายจากในออนไลน์ก่อน
โอเค
จนแบบว่าโอ้มันแบบลูกค้าชอบลูกค้าประทับใจ
บูม อืม
เราก็เลยเอ้ยต้องมีหน้าร้านสักหน่อย เพราะว่าสาวๆอ่ะบางคนน่ะเขาซื้อเสื้อผ้าไปแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยไซส์ฉันแต่บางทีไซส์แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อมันไม่เท่ากัน เราก็เลยมีห้องลองข้างหลัง
อืม อือหือ
ให้เขาได้ลองกัน เปิดหน้าร้านให้สาวๆได้ลอง
โอเค
อืม
มาได้นะคะทุกคนก็เสื้อผ้าหลากหลายสไตล์มากๆเลยบอกเลยว่ามาแล้วไม่ผิดหวังนะก็นั่นแหละค่ะถ้าใครอยู่ไกลนะคะไม่สามารถมาได้ที่นี่นะคะเดี๋ยวningจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ไปดูกันได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะวันนี้นะคะก็ก็ได้ซื้อเสื้อผ้าที่ร้านของเพื่อนนะคะติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะมีประมาณห้าตัวเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเสื้อผ้าราคาสามร้อยบวกๆนะคะทุกคนก็มาดูกันนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหน ใครนะคะที่สนใจนะคะมีทั้งออฟไลน์มีทั้งออนไลน์นะคะทุกคนเดี๋ยวningทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะไปหาซื้อกันได้เลยนั่นเองนะเอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะningต้องขอตัวไปเอาลูกก่อนนะตอนนี้ร้องไห้ไม่ไหวแล้วนั่นเองนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ